ฟาง มาหาพี่ที่บริษัทเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
มีสิ ก็วันนี้เป็นวันสำคัญนี่นา
วันอะไร ใครจะสน
พี่หนึ่งทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
ฟาง ที่นี่มันที่ทำงานนะไม่ใช่ร้านกาแฟ ที่เธอคิดอยากจะมาก็มาตามใจตัวเองแบบเนี้ย
เออคือ
รู้ไหมว่าตอนนี้พี่ทำงานอยู่เดี๋ยวมันจะเสียเวลา ถ้าหัวหน้ามาเห็นเมื่อไหร่เนี่ยพี่จะโดนด่า
พี่หนึ่งฉันขอโทษนะ คือว่า ฉัน แวะเอาดอกไม้เนี่ยมาให้เนื่องในวันวาเลนไทน์อ่ะ ฉันเห็นคู่อื่นเขาเซอร์ไพรส์เอาดอกกุหลาบให้กันเอาฉันว่ามันน่ารักดี ก็เลยแวะเอามาให้อ่ะเผื่อว่าพี่จะชอบอ่ะ
นี่อะไรเนี่ยฟาง ของกิ๊กก๊อกไร้สาระแบบเนี้ย ตลกแล้ว ถ้าฉันรู้แบบนี้เนี่ยฉันไม่ลงมาหาเธอแต่แรกหรอกรู้ไหม
พี่หนึ่ง ทำไมพูดจาไม่รักษาน้ำใจกันเลยอ่ะ ตั้งแต่ที่พี่เข้ามาทำงานที่เนี่ยพี่เปลี่ยนไปมากเลยนะรู้ไหม พี่ไม่รักฉันแล้วเหรอหรือพี่มีคนอื่นนะพี่หนึ่ง
อุ้ยพอได้แล้วก็ประสาทเสียไปแล้วหรือไงฮะ
พี่นั่นแหละ พี่รู้ไหมว่าเมื่อก่อนพี่ไม่เคยทำแบบนี้เลยอะถึงฉันจะซื้อของกิ๊กก๊อกไม่มีราคาพี่ก็ไม่เคยทิ้งแบบนี้อะ แล้วนี่อะไรอะ ฉันถามจริงๆเหอะ พี่มีคนอื่นหรือเปล่า ตอบมาสิ ตอบมาสิพี่หนึ่งตอบตอบ
พอได้แล้ว
โอ๊ย
ใช่ ฉันมีคนอื่น ใครจะอยากคบเด็กเสิร์ฟกระจอกกระจอกแบบแกล่ะ มันน่าอายคนอื่นเขา คนที่ฉันคบอยู่เนี่ย เขามีหน้ามีตาในสังคมเขาทำให้ชีวิตฉันยกระดับมากขึ้นไม่เหมือนกับเธอคบกับเธอแล้วยิ่งเหี่ยวเฉา ต่อจากเนี้ยเราเลิกกันเถอะฟาง
พี่หนึ่ง
เฮ้ยนี่คุณ คุณทำร้ายผู้หญิงเหรอ
ค่อยๆลุกนะคุณ เป็นอะไรมากไหมครับ
ขอบคุณนะคะฉันไม่เป็นไรค่ะ
นี่ไอ้ยาม แกกล้าใช้น้ำเสียงกับฉันแบบนี้เลยฮะ
ใช่ครับ แล้วทำไมผมจะใช้น้ำเสียงแบบนี้ไม่ได้ล่ะครับ
ไอ้นี่นี่ ฉันกับแกเนี่ย มันคนละชั้นกันนะเว้ย แกควรพูดจาให้มันดีกว่านี้หน่อย ก็อย่างว่าแหละ คนชั้นต่ำ ก็ต้องมีนิสัยต่ำๆแบบนี้แหละ
อ๋อเหรอครับ แล้วคุณสูงส่งมาจากไหนเหรอครับ ถึงได้กล้าทำนิสัยแบบนี้และยังทำร้ายผู้หญิงอีก
อะไรวะแกบอกอะไร
เอ ปีกก็ไม่มีนี่ครับ ก็แสดงว่าบินไม่ได้ ถ้าคุณบินไม่ได้เนี่ยคุณก็ไม่ได้อยู่สูงกว่าผมสักเท่าไหร่หรอก เอาไว้คุณบินได้เมื่อไหร่เนี่ยผมถึงจะยอมรับนะครับว่าคุณอยู่สูงกว่าผม
นี่ไอ้ยามแกคนตีฉันเหรอฮะ
พอได้แล้ว
อืม คอยดูนะฉันจะทำให้แกโดนไล่ออก แกมันก็แค่ไอ้ยามปากดีแค่นั้นแหละ
เออคุณคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอโทษแทนแฟนเก่าของฉันด้วยค่ะ
หืม แฟนเก่าเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราเพิ่งเลิกกันเมื่อกี้ก่อนคุณเข้ามาแค่แป๊บเดียวเองอะค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ คนแบบคุณน่ะไม่เหมาะสมกับผู้ชายแบบนั้นหรอกครับ ผู้ชายอะไรนิสัยแย่ชะมัด ผมว่า ทางที่ดีเนี่ยคุณหาผู้ชายคนอื่นน่ะดีแล้วครับ
ค่ะ
นี่ หรือว่า
ใช่ค่ะ ดอกกุหลาบเนี้ยเป็นของฉันเองค่ะ ฉันเอามาให้เขา แต่เขาไม่อยากได้ก็เลยโยนมันทิ้งค่ะ แต่อย่างว่านะคะ ของไม่มีราคา ไม่มีค่าแบบนี้ ก็ไม่มีใครเขาอยากเก็บไว้หรอกค่ะ คุณว่าจริงไหมล่ะคะ
ผมว่าไม่จริงหรอกครับ เราไม่ควรวัดคุณค่าของกันที่คำว่าถูกหรือแพง เพราะของทุกอย่างเนี่ย มันมีค่าในตัวของมันอยู่แล้ว แล้วยิ่งมันจะมีค่ามากขึ้นไปอีกถ้าคนคนหนึ่งตั้งใจที่จะมอบให้กับใครสักคน
ค่ะ เออ แล้วคุณจะไม่โดนไล่ออกใช่ไหมคะ ไอ้พี่หนึ่งมันยิ่งเป็นคนพูดจริงทำจริงด้วยอ่ะ ฉันกลัวว่าเดี๋ยวมันจะทำให้คุณตกงานนะคะ เฮ้ย ฉันเป็นตัวต้นเรื่องแท้ๆเลยอ่ะ ฉันขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ
โอ้ยคุณคุณคุณ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเนี่ยไม่โดนไล่ออกง่ายๆอยู่แล้ว
ค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีค่ะ ฉันค่อยโล่งใจขึ้นมาหน่อย
ครับ
อ๋อ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่เป็นนามบัตรร้านที่ฉันทำงานอยู่อะค่ะ ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้คุณว่าง คุณต้องมาที่ร้านนี้นะคะ เพราะว่าฉันอยากเลี้ยงกาแฟคุณนะคะ เพื่อเป็นคำขอโทษแล้วก็คำขอบคุณ
ได้ครับ ผมไปแน่นอน
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนนะคะ
ครับ
ตุ๊กตา ทำไมเราต้องมาร้านนี้เนี่ย ไปร้านอื่นไม่ได้เหรอ
ก็ฉันอยากมาร้านนี้นี่ ทำไมเหรอ หรือว่าพี่กลัวเจอแฟนเก่ายายฟางหน้าโง่นั่น
อ๋อ เปล่าจ้า พี่ไม่สนใจยายฟางนั่นหรอก ทั้งใจพี่มีแต่ตุ๊กตาคนเดียว งั้น เราไปหาที่นั่งกันเถอะปะ
พี่หนึ่ง ตุ๊กตา อย่าบอกนะว่า
ใช่ เขาคือตุ๊กตาที่ฉันบอกไปไง วันเนี้ย ฉันจะพาตุ๊กตามาเปิดตัวและคบกันอย่างเป็นทางการ
พี่หนึ่งอ่ะ
ทุเรศ ทุเรศทั้งคู่เลย ตุ๊กตา แกก็รู้เนี่ยว่าฉันกับไอ้พี่หนึ่งกำลังคบกันอยู่อะ แกทำแบบเนี้ยมันคือการหักหลังฉันนะเว้ย แกทำแบบนี้ลงได้ไง ส่วนแกไอ้พี่หนึ่ง แกก็รู้ว่าตุ๊กตากับฉันเป็นเพื่อนเก่ากันอะ ทำไมแกถึงทำแบบนี้อะ แถมยังพากันมาเยาะเย้ยฉันถึงที่นี่อีก ทำไปเพื่ออะไร
นี่ยายฟาง แกกล้าด่าพวกฉันเหรอ
เออ ฉันกล้าด่า ทำไมฉันจะด่าพวกแกไม่ได้
<laughs> แกนี่ น่าสมเพชกว่าที่ฉันคิดแฮะ ผู้ชายไม่เลือกตัวเอง แล้วก็โมโหตีโพยตีพายด่าไปเรื่อยแบบเนี้ยไม่น่ารักเลยนะฟาง จริงไหมคะพี่หนึ่ง
ใช่จ้ะ ฟางเธอนี่มันร้ายกาจจริงๆเลยนะ ตั้งแต่เลิกกับฉันไปเนี่ย ปากดีขึ้นเยอะเลย
หยุดพูดได้แล้วไอ้สัตว์ แล้วสรุปจะสั่งอะไร ถ้าไม่สั่งก็ออกไปกันได้แล้ว แต่ถ้าไม่ออก ฉันก็จะขอคิด service charge ตามกฎของร้าน
เอาอเมริกาโน่
แดงโซดา ฉันมีแผน
ทั้งหมดเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบบาท
อันนี้
เฮ้ย นี่พวกแกทำอะไรของพวกแกเนี่ย
ยายฟางสภาพแกเหมือนลูกหมาตกน้ำเลยอะ
ฉันว่าเหมือนควายตกโคลนมากกว่านะ
แต่ฉันว่ายังเหมือนไม่มากพออ่ะ ขออีกสักหน่อยแล้วกันจะได้สมจริงเลย
เฮ้ย แกทำอะไรของแกวะ กูกับแฟนเนี่ยเปียกหมดแล้วเนี่ย
ใครสนแล้วครับ พวกคุณสองคนราดน้ำใส่หัวผู้หญิงคนนี้ก่อน แล้วพอตัวเองโดนบ้างจะโวยวายทำไมครับ หรือตัวเองทำคนอื่นได้ฝ่ายเดียว พอตัวเองโดนบ้าง ไม่ได้เลยหรือไงครับ ผมว่าแบบนี้ไม่แฟร์
หน่อยแก
หยุดทำสันดานต่ำๆแบบนี้ได้แล้วทั้งคู่เลย
โอ้ เข้าข้างกันจังนะ พวกแกสองคนเนี่ยมีซัมติงกันหรือไง อย่างว่าแหละ ก็เหมาะสมกันดีนี่ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินกันทั้งคู่ เฮ้ยเฮ้ย วันนี้แกไม่ได้ใส่ชุดยามานี่หว่า แสดงว่าแกโดนไล่ออกแล้วสินะ <laughs> ผู้จัดการเนี่ยทำงานไวดีแท้
ผมว่าคุณรีบไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อนเถอะครับ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
อะไรวะ ไม่แน่จริงนี่หว่า
พอได้แล้วพี่หนึ่ง ไปล้างเนื้อล้างตัวได้แล้ว เหนียวไปหมดแล้วเนี่ย
อืม
ฮัลโหลค่ะผู้จัดการ อ๋อ ค่ะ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  เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ เฮ้ยครับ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  มา
พี่หนึ่ง ทำไมอยู่ดีๆผู้จัดการถึงเรียกเรามาฉุกละหุกแบบเนี้ย แถมยังเรียกมาในห้องท่านประธานคนใหม่อีก
ไม่เป็นไรนะอย่าคิดมากเลยตุ๊กตา ถ้าประธานคนใหม่เขาแค่อาจจะอยากรู้จักเราเป็นการส่วนตัวก็ได้ เฮ้ยไอ้ยามนี่
นี่ แกเข้ามาทำอะไรในห้องท่านประธานคนใหม่ฮะ
แล้วนี่แกเอาชุดสูทของใครมาใส่เนี่ยฮะ
พอได้แล้วครับ เลิกพูดกันได้แล้ว ยิ่งพูดเนี่ยยิ่งเหมือนคนโชว์โง่เลยรู้ไหมครับ ไอ้การที่ผมจะเข้ามานั่งในห้องประธานคนใหม่ได้นะ มันก็แปลว่าผมคือประธานคนใหม่ไงครับ
ฮะ ประธานคนใหม่เหรอครับ
ประธานคนใหม่
แล้วทีนี้ เราจะเอายังไงกันต่อดีครับ
เออคือท่านประธานคะ เรื่องวันนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ใช่ครับผมก็ไม่ได้ตั้งใจทำนะครับตุ๊กตาเป็นคนบังคับผมทำครับ
นี่พี่หนึ่งพูดแบบนี้มาได้ไง พี่นั่นแหละตัวตั้งตัวตีเลย ท่านประธานคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้นี่ พี่หนึ่งเป็นคนบังคับฉันค่ะ
นี่ตุ๊กตา เธอจะเอาตัวรอดอยู่คนเดียวเหรอฮะ ฉันไม่ยอมหรอกนะ
พอได้แล้วครับ จะเลิกกัดกันได้หรือยัง ทำผิดแล้วไม่กล้ายอมรับความผิดของตัวเองแบบนี้ น่ารังเกียจมากรู้ไหมครับ
เออ
แล้วผมก็รับไม่ได้หรอกนะครับ ที่พนักงานในบริษัทของผม จะไม่กล้ายอมรับความผิดของตัวเอง
ท่านประธานใจเย็นๆก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่าเพิ่งโกรธพวกเราเลยนะคะ
อย่าเพิ่งไล่ผมออกเลยนะครับ
ไหนคุณลองให้เหตุผลผมมาสิครับ ว่าทำไมผมถึงไม่ควรไล่คุณออก
ผมทำงานเก่งครับ
ฉันก็ทำงานเก่งนะคะท่านประธาน
นี่ตุ๊กตาเขาถามฉันไม่ใช่ถามเธอ ตอนนั้นที่ผมว่าคุณเป็นยามเนี่ย คือตอนนั้นผมเข้าใจผิดนะครับผมขอโทษด้วยนะครับ ว่าแต่ ทำไมคุณถึงใส่ชุดยามแทนที่จะใส่ชุดสูทดูดีแบบนี้ล่ะครับ
โอ้โห ขอโทษครับผมผมไม่ได้ตั้งใจขอโทษจริงๆครับ
ไม่เป็นไร
เออ ทำไงดี คือ ทั้งทั้งตัวผมมีอยู่แค่ประมาณสามร้อยบาทเองฮะเต็มที่ผมก็น่าจะทำได้แค่ส่งซักให้ เอ่อถ้าถ้าซื้อใหม่นี่ชุดคุณราคาเท่าไหร่ครับ
ชุดเนี่ยเหรอ ห้าหมื่น
ห้าหมื่น โอ้ คือ งั้น เอางี้ได้ไหมครับ เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองแต่ขอผ่อนจ่ายเดือนละห้าร้อยได้ไหมครับ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าไม่เป็นไรแต่ว่า ถ้านายพอจะมีน้ำใจช่วยฉันเนี่ย ช่วยหาชุดให้ฉันเปลี่ยนสักชุดหนึ่งได้ไหมใส่ เสื้อเลอะๆแบบนี้เข้าไปดูบริษัทผมไม่ดีเท่าไหร่
ดูบริษัทเหรอครับ อย่าบอกนะครับว่า คุณคือประธานคนใหม่
ฉลาดนะเนี่ย
โอ้ย ถ้างั้น ยิ่งไม่เป็นไรไม่ได้เลยครับ เออ ผมก็มีแค่ชุดรปภนี่ชุดหนึ่งอะครับ ถ้าท่านประธานไม่รังเกียจเอาไปใส่ก่อนไหมครับ ยังดีกว่าชุดเลอะๆนี่นะฮะ
เออ ไม่รังเกียจหรอก เราเนี่ยก็คนเหมือนกันต่างกันแค่อาชีพเท่านั้นแหละ
ครับงั้นเดี๋ยวผมรีบไปเอามาให้เลยนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้อง เอาเสื้อตัวที่นายใส่นั่นแหละเดี๋ยวนายไปใส่ตัวใหม่ก็ได้
งั้นเหรอครับ
เอาละครับ ในเมื่อรู้ความจริงกันแล้วเนี่ยผมจะไม่อ้อมค้อมแล้วนะครับ ผมไล่พวกคุณออก
ไม่นะคะท่านประธานอย่าไล่ฉันออกเลยค่ะ
ท่านประธานครับให้โอกาสผมเถอะนะครับ
ผมขอตัวนะครับพอดีว่าผมมีนัดกับแฟนเก่าคุณนะครับ อ๋อ แล้วถ้าจะออกจากห้องเนี่ยอย่าลืมปิดแอร์ปิดไฟแล้วก็ปิดประตูออฟฟิศให้สนิทด้วยนะครับ ขอตัวก่อน
เป็นเพราะพี่เลยพี่หนึ่งพี่ไปดูถูกเขาทำไมเห็นไหมว่าฉันซวยหมดเลยเนี่ย
โอ้ย เธอเองก็เหมือนกันแหละอย่ามาโทษฉันคนเดียวเลยนะ
ได้ เราเลิกกันไอ้ผู้ชายใจหมาทำผิดไม่ยอมรับผิด
เออเลิกก็เลิก
เอ้า หายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ฮัลโหลค่ะ คุณจะพาฉันไปทานข้าวที่ไหนเหรอคะ
ทีมงานทะเล้นฟิล์มขอขอบคุณมิตรแท้โลเคชั่นที่ให้ใช้สถานที่ร้าน Hobby House Cafe ในการถ่ายคลิปนี้ ใครที่สนใจใช้โลเคชั่นในการถ่ายหนัง สามารถติดต่อได้ที่เพจมิตรแท้โลเคชั่น ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทะเล้นฟิล์มด้วยนะคะ